เป็นข่าวดีว่าเราก็ทราบกันดีนะครับว่าวันที่ 1 ตุลาคมนั้นจะมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางเข้ามาแล้ว และศบคก็สรุปออกมาเรียบร้อยไฟเขียวอนุญาตได้นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยก็คือต้องมาอยู่นานๆเป็นต่างชาติที่มาอยู่นานๆมีวีซ่าเฉพาะกลุ่มนี้เป็นพิเศษเรียกว่า Special Tourist Visa หรือ STV ทีนี้เขาไปกดตัวเลขมาปรากฏว่านักท่องเที่ยวที่จะใช้สิทธิพิเศษวีซ่าพิเศษชนิดนี้เข้ามาในไทยตั้งแต่ 1 ตุลาคมเนี่ยนะครับ จะมีเม็ดเงินสะพัดในประเทศไทย 12,000 ล้านบาทโอ้ครับ 12,000 ล้านบาทเลยนะฮะสำหรับผู้ที่เปิดตัวเลขตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือทางด้านของคุณไตรสุรีนะครับคุณไตรสุรีเนี่ยบอกว่าเรื่องของการที่ครม.ได้มีการเห็นชอบแล้วก็ศบคก็ได้มีการเห็นชอบซึ่งผ่านทั้งชุดเล็กชุดใหญ่นะครับแล้วก็ผ่านสปก.ด้วยนะครับก็คือศูนย์บริหารทางด้านของเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะก็ได้มีการเคาะตัวเลขออกมาว่านักท่องเที่ยวที่จะอนุญาตให้จากต่างประเทศเดินทางเข้าสู่เมืองไทยและจะต้องมาอยู่แบบนานๆที่เรียกกันว่า long week very very long weekend คือ long weekend อย่างเดียวไม่พอแล้วเพราะจะอยู่ได้ ยาวนานแม็กซิมัมเต็มที่ถึง9เดือนในประเทศไทยเนี่ยนะครับจะสามารถมีเม็ดเงินกระตุ้นเนี่ยสูงทีเดียวนะครับคือเขาดีดตัวเลขออกมาอย่างนี้เขาบอกว่าการอนุมัติคราวนี้เนี่ยนะครับจะให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาถึงเดือนละ 1,200 คนต่อเดือนว้าว เดือนละ 1,200 คนต่อเดือนนะครับแล้วเขาก็ประเมินแล้วครับว่ารายได้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,030 ล้านบาท นะฮะและก็เชื่อว่า1ปีเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยโดยใช้วีซ่าพิเศษประเภทนี้เนี่ย 14,400 คนเพราะฉะนั้นพอคูณกันเข้าไปก็ปรากฏว่าน่าจะมีตัวเลขเกิดขึ้นจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในไทยในวีซ่าประเภทพิเศษเนี่ยนะครับสูงถึงประมาณ 12,368 ล้านบาทก็คือมีเงินหมุนเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้เองนะครับทางทำเนียบรัฐบาลนะครับทางโฆษกอะไรก็แล้วแต่คุณนางสาวไตรสุรีนี่ก็บอกว่าก็ขอให้มั่นใจนะครับว่าจะสามารถป้องกันควบคุมนะครับบรรดาชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ 1 ตุลาคมโดยอาศัยวีซ่าประเภทพิเศษที่ว่านี้ที่เรียกกันว่า STV Special Tourist Visa เนี่ยนะครับซึ่งเม็ดเงินก็จะกระตุ้นถึงประมาณ 12,000 กว่าล้านบาทนะครับสิ่งที่ตอนนี้นี่นะครับก็บอกว่า อะไรล่ะครับสำหรับคนที่มีสิทธิ์ สามารถที่จะขอวีซ่าประเภทนี้และเข้ามาในประเทศไทยได้ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะทราบดีแต่เราทบทวนกันนิดนึงเนี่ยนะครับสำหรับ STV เนี่ยนะครับก็คือว่าสามารถที่จะเข้ามา long stay คือเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยขั้นต่ำก็90 วันสูงสุดเนี่ยก็คือจะมีต่อ2ช่วงช่วงละเท่าไหร่ก็ไม่ทราบเนี่ยแต่รวมเบ็ดเสร็จแล้ว maximum เต็มๆเนี่ยชาวต่างชาติกลุ่มนี้จะอยู่ได้ถึง270 วันนะครับซึ่งการเสนอเห็นชอบครม.ไปก็มีอย่างนี้ครับก็คือต้องเป็นบุคคลต่างด้าวชัดมันต้องเป็นชาวต่างประเทศคุณจะชาติไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเป็นบุคคลชาวต่างด้าวที่ต้องการเข้ามาอยู่นานๆในประเทศไทยนะครับอันที่2ก็คือว่าเมื่อเข้ามาแล้วนะฮะต้องยอมรับกฎเกณฑ์การปฏิบัติทางด้านสาธารณสุขของประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ต้องเข้ามากักตัว14 วันในห้องพัก ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวครับว่ามีความพยายามจะเจรจากันขอลดจาก 14 เหลือ 7 วันได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่ว่าหลักการตรงนี้ยืนยันอีกครั้งครับว่าใช่ ถึงจะเป็นวีซ่าพิเศษนี้แต่เข้ามาคุณก็ต้องอยู่ในห้องพัก 14 วัน แต่เป็นในห้องพักประเภทที่เรียกว่า alternative state quarantine ไม่ใช่เป็น state quarantine นะครับความต่างผมเคยพูดให้ท่านผู้ชมฟังไปแล้วว่า alternative state quarantine คือเป็นที่พักของโรงแรม resident ของเอกชน 2. ไม่ได้อยู่จำกัดแต่ภายในห้องเท่านั้น แต่สามารถออกมานอกห้องแต่ยังอยู่ภายในชั้น นั้นโดยอยู่ในพื้นที่ที่ถูกจัดให้เป็นพิเศษ ไม่ได้ออกจากตัวตึกเด็ดขาดนี่คือความแตกต่าง ถ้าเป็น state quarantine คือคุณอยู่ในห้องทั้งวันทั้งคืนออกไม่ได้ นะครับออกมาในพื้นที่ที่จัดให้เป็นพิเศษนอกห้องซึ่งอยู่ในชั้นเดียวกันก็ไม่ได้นะครับนี่ความต่างมันอยู่ตรงนี้นี่นะฮะต่อมานี่นะครับ ข้อที่3นะครับก็คือว่ามีหลักฐานต้องมีหลักฐานด้วยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสถานที่พักอาศัยที่อยู่ยาวๆในประเทศไทยด้วยนะครับเช่นหลักฐานการชำระเงินค่าโรงแรมที่พักที่คุณบอกว่าคุณจะอยู่แบบยาวๆเนี่ยต้องมีนะครับหรือโรงพยาบาลที่พักนะครับ AHQ ภายในประเทศอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับดังต่อไปนี้ฮะ นั้นสมมติต่างชาติจะเข้ามาปั๊บคุณต้องมีเลยค่าจองโรงแรมแล้วนะฮะมีบิลออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าคุณจะอยู่อย่างยาวๆนะครับนอกจากนี้แล้วถ้าหากว่าไปพักในห้องชุดก็คือคอนโดนะครับถ้าไปพักห้องชุดคอนโดก็ต้องเอาสำเนาโฉนดห้องชุดที่พักอาศัยประเภทคอนโดมิเนียมที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบุคคลต่างด้าวหรือบุคคลในครอบครัวมายืนยันนะครับ 3. การเช่าที่พักประเภทคอนโดมิเนียมหรือบ้านพักนะฮะ 4. หลักฐานการชำระเงินดาวของบุคคลต่างด้าวในการซื้อหรือเช่าที่พักอาศัยประเภทคอนโดมิเนียมที่บุคคลต่างด้าวสามารถซื้อได้ตามกฎหมายนะครับนั้นท่านผู้ชมถ้าดูกันจริงๆตรงนี้เนี่ยนะฮะ ก็จะพบว่าส่วนใหญ่ที่เป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาอย่างนี้ได้คือหนึ่ง ก็คงจะต้องเป็นชาวต่างชาติที่มีภรรยาเป็นคนไทยหรืออาจจะต้อง มีลงหลักปักฐานในไทยบ้างแต่ช่วงระยะเวลาที่เกิดขึ้นโควิดเนี่ยไม่สามารถกลับประเทศได้ 2 เป็นนักเรียนนักศึกษานะฮะนักเรียนนักศึกษาประเภทที่ เรียนตามโครงการหรือโปรแกรมพิเศษของบรรดามหาวิทยาลัยชั้นนำในบ้านเราที่มักจะมีโปรแกรม International เป็น International Student Program ถูกไหมครับอันนี้เพราะโรงเรียนเราเปิดแล้วนี่เพราะเขาเองกลับมาไม่ได้ถ้าอยู่ในโครงการนี้จะทำยังไงก็สามารถกลับมาได้นะครับ 3 ก็เป็นบุคคลที่ต้องการอยากจะเข้ามาเพื่อพักรักษาตัวหรือมาตามที่คุณหมอนัดหมายเพราะเนื่องจากว่าบินมาใช้บริการของโรงพยาบาลภายในเมืองไทยและถึงเวลานัดก็มาไม่ได้เพราะว่าเจอโควิดเครื่องบินไม่เปิดน่านฟ้ามันปิดอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มที่ต้องเข้ามาพักนะครับเพราะถ้าดูแล้วจริงๆเนี่ยหรือ 4 เป็นนักธุรกิจที่อาจจะต้องมีการลงหลักปักฐานหรือว่ามี ที่ดินโรงงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่ทำอยู่ในประเทศไทยซึ่งครั้งหนึ่งไปเจรจาธุรกิจจากต่างประเทศแล้วกลับไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับงั้นถ้าดูลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นนักท่องเที่ยวนี่ยากมากแล้วครับ เป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปนี่ยากมากๆเป็นนักท่องเที่ยวแบบประเภท backpack หรือ FIT ก็ไม่ใช่เด็ดขาดเพราะคุณจะอยู่ได้ถึงประมาณเนี่ย90ถึง270 วันก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับและมันเป็นวีซ่าประเภทพิเศษและวีซ่าประเภทพิเศษยังต้องขอเอกสารสารพัดสารเพที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่มันแสดงว่าคุณต้องมีเงินมากพอสมควรเลยล่ะนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับก็ปรากฏว่าบุคคลนะชาวต่างประเทศนี่นะครับที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยนะฮะ ที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยปรากฏว่านอกจากจะอยู่กัก14 วันแล้วเนี่ยนะครับในการเสียค่าธรรมเนียมผ่านตม.ตรวจลงตาก็ครั้งละ 2,000 และอยู่ได้เป็นเวลา 90 วันนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็จะมีอำนาจอนุญาตให้อยู่ได้ต่ออีก2ครั้งครั้งละ 90 วันก็ถึงได้บอกว่ารวมเบ็ดเสร็จเข้ามาครั้งแรกก็90ต่อได้อีก2ครั้งครั้งละ90ก็รวมเบ็ดเสร็จคือ270 วันนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้กันอยู่นะครับและก็กฎหมายฉบับนี้นี่นะครับมีผลตั้งแต่1ตุลาจนกระทั่งถึง30กันยายน64แสดงว่าวีซ่าประเภท Special Tourist Visa มีอายุ1ปีเต็มๆโอ้โห ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นมิน่าล่ะเขาถึงคำนวณว่าจะมีเงินสะพัดถึง 12,000 ล้านใน1ปีเพราะเขาตีว่าเดือนหนึ่งจะมีเข้ามา 1,200 คนและ 1,200 คนเนี่ยน่าจะประเมินแล้วว่าใช้จ่ายอยู่ที่ 1,300,000 และตรงนี้หมายความว่า1ปีก็จะมีนักท่องเที่ยวอยู่ 14,400 นั้นคูณเข้าไปก็เลยบอกแล้วว่าการใช้วีซ่าประเภทนี้สำหรับชาวต่างชาติที่มาอยู่นานๆก็จะมีเม็ดเงินสะพัด 12,300 กว่าล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับแต่ว่าในสิ่งที่ผมเชื่อว่า ไม่รู้จะกังวลหรือเปล่า <laughs> ลองถามท่านผู้ชมนะครับนะท่านผู้ชมกังวลไหมครับ กลัวไหมฮะ ห่วงไหมครับว่าตั้งแต่1ตุลาคมเป็นต้นไปเป็นเวลา1ปีเนี่ยจะมีชาวต่างชาติเข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้อย่างยาวนานอย่างเงี้ยแล้วก็จะไปพักทั้งโรงแรม Resident Condo ที่ปรับเปลี่ยนให้เป็นที่พักสำหรับการอยู่ได้นานๆจะไปพักทั้งคอนโดมิเนียมห้องเช่าบ้านพักที่เขาเองก็อาจจะมีกรรมสิทธิ์อยู่อะไรต่างๆหรือว่าอาจจะมาพักในส่วนของที่จัดการกักตัวในตรงนี้ไว้ให้และที่สำคัญก็คือถ้าเขาเข้ามาแล้วนี่นะครับกัก14วันไม่เจอโรคอะไรเนี่ยแสดงว่ามีสิทธิ์ไปไหนมาไหนอะไรไงก็ได้ในไทยนะครับนั่นก็ถามท่านผู้ชมนะครับว่ากังวลไหม ห่วงไหมนะครับรู้สึกยังไงนะครับหลังจากที่ต่อไปนี้มาตรการของ STV ก็จะมีผลในวันที่1ตุลานี้เป็นเวลาถึง1ปีเต็มๆแล้วนะครับก็ส่งความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ